กับผมอดิศรเพียงเกษครับ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้ อภิปรายอยู่ในที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคเพื่อไทยบอกว่า พรรคเพื่อไทยต้องแลนสไลด์ 310 ที่นั่งจาก 500 ที่นั่ง ขึ้นไป จึงจะได้ชัยชนะอย่างเด็ดขาด เหนือพวกศักดินานิยมพวกสืบทอดพวกเผด็จการนิยมทั้งหลาย เพราะว่าอุปสรรคขัดขวาง ระบอบประชาธิปไตย ที่พี่น้องประชาชนใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็คือการมีสมาชิกวุฒิสภา 250 คนครับ 250 คนนี้ประยุทธ์กับประวิตรเป็นคนแต่งตั้งโดยอาศัย ซากเดนลากเหง้าของระบอบเผด็จการจากรัฐธรรมนูญ แต่งตั้งลากตั้ง 250 คนเพื่อทำหน้าที่มาเลือกนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชาผู้ที่ทำคลอดให้แก่สมาชิกวุฒิสมาชิก สภาดังกล่าว จึงมีความเป็นจำเป็นอย่างยิ่งครับ ผมเห็นว่า310 เสียง เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนที่รักชาติรักประชาธิปไตยต้องจับไม้จับมือร่วมกัน ต้องเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยให้แลนสไลด์จริงๆอำนาจอธิปไตยถึงจะกลับคืนมาสู่พี่น้องประชาชนถ้าต่ำกว่านั้นประยุทธ์จันทร์โอชาเดินมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครับ พี่น้องประชาชนจะอยู่อย่างไรหากประยุทธ์จันทร์โอชา หรือประวิตรวงษ์สุวรรณ ลากเหง้า ซากเดนของพวกกบฏรัฐประหารมาทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินอีก พรรคเพื่อไทยจึงขอกราบพี่น้องประชาชนครับ เรารักประชาธิปไตยอยากให้ระบบรัฐสภาระบบประชาธิปไตย ได้ฝังรากลึกใน ประเทศชาติของเราจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน เลือกพรรคเพื่อไทย310ที่นั่งขึ้นไปครับ เราทำได้เราทำได้มาแล้วพูดอะไรเราทำคือพรรคเพื่อไทย อันนี้ไม่ได้มาหาเสียงนะครับแต่มากราบวิงวอนพี่น้องประชาชนทุกท่านได้โปรดเลือกพรรคเพื่อไทยแลนสไลด์ทั้งแผ่นดิน310ที่นั่งขึ้นไปครับ ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ